ของแต่งสำหรับแท้งสามร้อยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย นี่แหละค่ะ เป็นท่อ เจ ที ซี นะคะ ตัวนี้นะคะ ท่อคู่ออกข้างนะคะ ปลายไทเทนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะหม้อพักกลางนะคะ ซึ่งทำให้เสียงไม่ดังเกินกฎหมายกำหนดนะคะ ซึ่งท่อ เจ ที ซี นะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะทำเองเลยนะคะ คุณภาพไม่แพ้แบรนด์ดังค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แรงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชุดนี้รวมติดตั้งให้เรียบร้อย ยี่สิบห้า ใบเทา มีทอนด้วยค่ะ ส่วนเสียงนะคะ จะเพราะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะคะ หลังจากทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่แล้วดูเท่ขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นท่อคู่ออกข้างปลายไทเทนะคะ ที่สำคัญนะคะ เปลี่ยนท่อนะคะทำให้อัตราเร่งเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากยังได้เสียงที่ไพเราะแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ข้อดีของการเปลี่ยนท่อค่ะ และสำหรับของแต่งสำหรับแท้งสามร้อยนะคะ ไม่ได้มีแค่ท่อล้อแม็กยางโช้คบันไดไฟฟ้า ฝาครอบล้ออะไหล่บันไดข้างนะคะ รวมไปถึงแหลกหลังคา สปอตไลท์มีครบทุกอย่างนะคะ อยากได้แบบไหนจิงเซ้งเราจัดให้ได้ทุกอย่างค่ะ ร้านจิงเซ้งอยู่เยื้องเดอะมอลล์โคราชนะคะ แล้วไงเข้ามาทักทายกันได้เลยค่ะ แล้วเราไปฟังเสียงท่อท้ายคลิปตามที่แจ้งเลยค่ะ